Welcome Blessing Noodle ค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่ร้านอาหารไทยในคอลินนะคะ
ร้านนะ
ร้าน Blessing Noodles
ค่ะ
เชิญค่ะ
นี่
อันนี้นะคะ
อาหารไทยแล้วก็หลากหลาย
อือฮึ ค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศภายในร้านนะคะ โอ่โถงแล้วก็กว้างขวางค่ะอือฮึจุคนได้มากถึง 70-80 คนนะคะอือฮึ อันนี้
โอ้โหมีแบ่งเป็นห้องด้วยนะคะ
เราเป็นร้านอาหารที่ติด1ใน 4ของร้านที่ต้องมากินนะคะอือฮึ
ของเมืองคอริน เมืองประวัติศาสตร์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ของอเมริกา
Historic of the Civil War here.
มิสซิสซิปปี
This is landmark. So
South of Mississippi นะคะใครอยากสนใจธุรกิจค่ะ
ค่ะ
ร้านอาหารไทยในอเมริกานะคะ
ใช่
รับคนที่อยู่อเมริกาแล้วนะคะ หรือคนที่มี Social
ค่ะ
Security Number นะคะ
อือฮึ
นี่ราคาไม่แพงด้วยนะคะ ทักมาคุยกันได้ค่ะ หน้าเว็บหน้าเพจ Blessing Noodle นะคะ อ่ะขายอาหารได้ทุกวันเช้าเที่ยงเย็น
ค่ะ เจ้าของสาวสวยคนเดียวไม่ไหวแล้วค่ะตอนนี้
<laughs> หรือยินดี
นะคะยินดีต้อนรับคนที่จะมาเป็นทีมหรือว่ามาเป็น
ครอบครัว
ครอบครัว
อ่ะชั้นบนเรายังไม่ได้พูดถึงชั้นบนเลย
ชั้นบนเราทำเป็นอพาร์ตเมนต์นะคะซึ่งสามารถที่จะ พักอยู่อาศัยได้นะคะ
ชั้นบนพักอยู่อาศัยได้
ค่ะ
ชั้นบนมีห้องน้ำไหมคะ
มีค่ะมีห้องน้ำค่ะ
<laughs> แล้วก็เนี่ยขึ้นไปมีห้องพักห้องน้ำกว้างขวาง ข้างล่างก็ห้องน้ำบริการแยกชายหญิงนะคะ
อืม
แล้วก็ในครัวเราค่ะ
อืม
Enjoy ค่ะ อุปกรณ์ครบนะคะ ขาย business ด้วยใช่ไหมคะ ขายอาคารด้วยนะคะ ยังไงทักมาคุยกับเราค่ะ Enjoy